As we welcome the two teams to the pitch.
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2024-2025 คู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม 2568 เวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง 2 ทีมครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้กับเชลซีเลยครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันในบ้านลิเวอร์พูลก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้2-1 ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ เอาละครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเล่นครับจะเป็นทางด้าน เจ้าบ้านครับเชลซีชุดสีน้ำเงินจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน ไกเซโดให้มาตรงกลางนิโคลัสแจ็กสัน โคพาเมอร์แทงออกขวามาให้มาดูเก้สวยนะครับมาดูเก้โยดมาตรงนี้โกนาเต้ดักทิ้งออกมาได้ ยังเป็นบอลของลิเวอร์พูลครับดาวินนุนเยสให้มา เคอร์ติสโจนแล้วแทงมาสวยเลยเอนดูโรซัน ดาวินมาคนเดียวแล้วมีความไวครับดาวินขาไปสุดเส้นหลังแล้วตวัดหักเข้ามาให้เกอร์ติโจนเกอร์ติโจนย้อนกลับมาแอนดูโรเบอร์สัน จะหาช่องยิงยังไม่ได้ครับ โมซาร่าตอกส้นมาโซบอสไลน์ไม่ผ่านคูคูเรีย แล้วจะเป็นบอลสวนคืนครับของเชลซี เอนโซเปลี่ยนแกนมาทางด้านกับขวาตรงนี้ก็ติดแอนดูโรสัน เกอร์ติโจนให้ออกซ้ายมาครับลุยดิอาร์ต ข้ามหลอกมา กับเฟนแบก โซวาไรแล้วแทงมาดาวินได้ยิงตามน้ำตรงนี้โอ้โหเกือบแสกหน้าโรเบิร์ตซานเชสครับ ยังได้ลุ้นจากลูกเตะมุมครับทางด้านลิเวอร์พูล วัดลายครับจะรับหน้าที่เปิดเตะมุมมาให้โมซาร่า เลนสั้นมาแล้วครับโมซาร่าลากเข้าในให้หลุยดีอาร์ซัดตรงนี้แล้วซับอีกทีนึงโอ้โห1-0ครับ เป็นทีมเยือนบุกมานำแล้วครับลิเวอร์พูลครับนี่ครับจากหน้าหลุยดีอาร์ครับ โอ้โห ขึ้นนำไวมากครับบอลจากทางด้านกาบซ้ายครับเล่นสั้นมาโมซาร่าลากให้หลุยดีอาร์ซัดจังหวะแรกไปติดครับก่อนที่จะกระชอกมาเข้าทางครับ ลิเวอร์พูลนับ1แล้วครับ1-0ครับ โอ้โหแล้วเจ้าบ้านต้องการ3คะแนนเป็นอย่างยิ่งครับเพื่อรุ้นพื้นที่ยุโรปในเกมนี้ครับ อยู่นิ่งไม่ได้แล้วครับ พาวเมอร์ฝากมาที่มาดูอิเก้ ให้มาโคพาวเมอร์ มอยเซสแกเซโด ให้มาตรงกลางแจ็คสันฝากมาพาวเมอร์ เล่งกันนิโคลัสแจ็คสันซัดตรงนี้ติดฉลับนิดหนึ่งครับ บอลหลุดออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของเชลซี พาวเมอร์เล่นสั้นมาโจราซันโช จ่ายเข้าในมาริเจมเอนโซแล้วซัดตรงนี้ เป็นอริซอนเบเกอร์ครับทิ้งตัวพุ่งเซฟเอาไว้ได้ครับ โอ้เลยไม่เสียประตูนี้ครับลิเวอร์พูล ยัง <laughs> พุ่งเซฟได้ดีครับอลิซอนเบเกอร์ บอลของทางด้านโคพาเมอร์ จะเปิดลูกเตะมุมเข้ามา พาวเมอร์หยอดเข้าในมาตรงนี้เคลียร์มาก่อนครับโซบอสไล ลุยดิอาร์ต <laughs> แล้วเคลียร์ทิ้งออกยาวไปเลยครับ
Is open after today's game if you'd like to get your tickets for the next game or club merchandise.
อลิซอนครับวางยาวขึ้นมา ดาวินมงชงมา โมซาร่าก็ขึ้นไม่ได้ ยังได้ที่พาวเมอร์ให้ต่อมาที่นิโคลัสแจ็กสันกดตรงนี้ก็กดไม่ลงครับเหินข้ามคานออกไป นี่ครับพยายามไหลตามน้ำมาแล้วซัดตรงนี้ครับบอลเหินข้ามคานออกไปไกลเลยครับ เวอร์จิลฟันได ไหลมาตรงกลางสวารายเล่นกับทางด้านกาเฟนแบกยกขึ้นหน้ามาครับตรงนี้ ไม่ผ่านทางด้านริเจม ฝากเข้าได้มา ไกเซโดฝากมานิโคลัสแจ็กสัน คูพาเมอร์แล้วแทงออกขวามาเลยครับ มาดูอีเก้ จะฝากเข้าในตรงนี้ไม่ผ่านแอดูสัน บอลของคือติโจน โมซาร่าให้มาสวอตไร <laughs> แล้วโดนสะกิดนิดนึงผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร ซานโช เลนชิงสวยที่พาวเวอร์ครับไหลออกซ้ายมาคูคูริยาโยกเข้าในแล้วหักมาที่จอร์แดนซานโชได้พลิกยิงตรงนี้ก็อย่างตรงตัวอดิซอนเบเกอร์ครับ บอลวางยาวขึ้นหน้ามา เอาแล้วหลุดมาถึงหลุยดีอาร์ครับทางด้านกับซ้ายหลุยดีอาร์โยกเข้าในแล้วเจอช่องนี้แล้วฝากมาสบอตไลน์อู้ไม่ยิงเองแล้วซ้ำอีกทีนึงก็ไม่ตรงกรอบนะครับ จังหวะแรกไม่ยิงเองครับทางด้านหลุยดีอาร์ครับ สุดท้ายบอลก็ยังมาเข้าทางได้จบจนได้ครับ บอลวางยาวขึ้นหน้ามา โทซินให้มาที่ไกเซโด โคพาเมอร์ดึงให้นิโคลัสแจ็กสันลองซัดไกลตรงนี้ก็ เซฟสบายนะครับอลิสัน เทนอเล็กซานเดอร์โน ฝากมา เทนเล่นกับทางด้านโซวาไร ให้เข้าในมาครับโมซาร่า ดาวินแล้วแทงมาตรงนี้ไม่ผ่านดิเจมแล้วดาวินไหลออกขวามาตรงนี้คูคูเรย่ายังตัดเอาไว้ได้ครับ เทนอเล็กซานเดอร์โนฝากมาโซวาไร ให้มาที่ดาวินแล้วไหลต่อมาที่รุยดีอาร์แล้วซัดตรงนี้ไม่ผ่านบล็อกนะครับ บอลของโรเบิร์ตซันเชครับวางยาวขึ้นมาหมงตั้งมาตรงนี้เอนโซตัดได้เอนโซกระชากมาเองไหลออกขวามา มาดูอิเก้จ่ายยัดเข้าในมา พาวเวอร์ฝากแล้วมาที่มาดูอิเก้ตรงนี้ <laughs> ไม่ผ่าน แล้วยังได้อยู่เทียบที่ไรอันกาเฟนแบกแทงออกขวามาโมซาร่าย้อนขึ้นกันมา เกิดที่โจน <laughs> จะฝากเข้าในตรงนี้ติดซันโชนิดนึงครับ มาดูอิเก้ โดน ดักเอาไว้ได้ครับไหลออกซ้ายมาผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านทีมเยือนครับลิเวอร์พูลบุกมานำไปก่อน1-0 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์รูปเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน ทีมเยือนครับลิเวอร์พูลชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง เอนโซฝากมาที่จอร์แดนซันโช ให้มาโคพาเมอร์ออกซ้ายมา ซานโชได้กระชากมาข้างในแล้วครับซานโชดึงแล้วฝากเข้าในมาแจ็คสันซัดตรงนี้ติดโกนาเต้ โซวารายเคลียร์ทิ้งออกมา เอนโซ โยกพาเข้าในมาครับเอนโซเฟอร์นันเดสแทงออกขวามาตรงนี้ยังได้ที่โคพาเมอร์ได้ก้มหน้ากดตรงนี้ไม่ผ่านเวอร์จิฟาได้แล้วได้มงสวนตรงนี้ก็อย่าง super save ครับซอนเบเกอร์ครับ โคพาเมอร์ครับจะเปิดลูกเตะมุมเข้ามา ยกเข้าในมาตรงนี้โซบอรายมงเคลียร์ทิ้งออกไปได้ อย่างได้ลูกเตะมุมต่อเนื่องครับทางด้านเชลซี บรรยากาศในสนามนี่คึกคืนดีจังเลยครับทางด้านเจ้าบ้านครับ พาเมอร์โยดมาเข้าในตรงนี้เอาแล้ว <laughs> อาริซอนขึ้นพลาดครับแล้วนิโคลัสแจ็กสันวนขึ้นกลับมา บาดูเก้ตอกส้นให้พาเมอร์ โคพาเมอร์ฝากเข้าในมาจอร์แดนซันโชเอนโซเล่นมาแจ็กสันแล้วพลิกยิงตรงนี้ก็เหินข้ามคานออกไปไกลเลยครับ แอนดูโรเบสันฝากมาตรงกลาง เคอร์ติสโจนแทงออกซ้ายมา ให้มาที่แอนดูโรสันตรงนี้หลุดออกข้างไปแล้วครับเป็นบอลทุ่มของริเจม เอาแล้วให้เข้าในมาไม่ดีเล่นชิง 1-2 กับโมซาร่าตรงนี้ก็จ่ายไม่ดีครับดาวิน จะเป็นบอลสวนของเชลซีบ้างครับฝากประตูกลางแจ็คสัน แล้วแทงช่องนี้ก็ แอนดูโรสันอ่านไว้แล้วนะครับหลุยส์ดิอาร์ตให้ต่อมาดาวินนุนเยส ดาวินฝากเข้าในแล้วโมซาร่ายิงตามน้ำตรงนี้เอาไม่ผ่านบาริชิล โอ้โหพลาดโอกาสทองเลยครับโมซาร่าครับ นี่ครับวิ่งมาที่จุดนัดพบแล้ว tap in ตรงนี้ก็ไม่ผ่านบล็อกนะครับ สวรายครับจะเปิดลูกเตะมุมเข้ามา โดมินิกโซบอสรายเล่นสั้นๆมาโมซาร่า ซาร่าฝากมาตรงกลางเกิดติดโจนแล้วยิงตรงนี้โอ้โหสุดท้ายเข้าประตูจนได้ครับ เป็นลิเวอร์พูลครับบุกมา2นำ2-0ไปแล้วครับจากทางด้านเคอร์ติสโจนครับ ผู้นี่ครับ ซาร่าฝากมาตรงกลางครับแล้วแปรตามน้ำครับบอลไปติดแฉลบแล้วโอ้โหเปลี่ยนทางเข้าประตูไปครับ ผู้บอลแฉลบเปลี่ยนทางแบบนี้โรเบิร์ตซันเชสก็ หมดสิทธิ์เซฟเลยครับ
Goal for Liverpool, number 24, Curtis Jones.
ไกรเซโด เล่นกันในด้านเอนโซวางยาวออกขวามา มาดุยเก้ ไหลให้แจ็คสันตรงนี้ยังได้ครับที่มาดุยเก้ตกส้นมาโคพาเมอร์ยิงตามน้ำตรงนี้อลิซอนยังขวาเข้าซองสบาย อลิซอนเบเกอร์ครับวางยาวขึ้นมา ดูดที่โมซาร่า โมเมดซาร่าย้อนขึ้นกลับมา โกนาเต้ แล้วให้ทางด้านโดมินิกโซบอสไร โซบอสไรกระชากเข้าในแล้วครับตรงนี้ <laughs> สุดท้าย ไปต่อไม่ได้เองครับ เกอร์ติโจน เล่นกับลุยดีไอครับไหลออกซ้ายมา แอนดูโรซันโอ้โหแล้วตกส้นให้สวยนะครับลุยดีอาร์ฝากมาแล้วโมซาร่าซัดจ่อๆตรงนี้ไปกันใหญ่เลยครับ3-0ครับ ลิเวอร์พูลครับไม่ได้เบาเกมลงเลยครับแล้วเป็นโมซาร่าครับ ยิงประตูที่3ให้กับลิเวอร์พูลแซงนำเชลซี ไปแล้วครับ แม้ว่าจะได้แชมป์ไปแล้วก็ เล่นสมศักดิ์ศรีครับทางด้านลิเวอร์พูลครับ บุกกดใส่เชลซีอย่างหนักเลยครับโอ้โหได้ยิงจ่อล่อเป้าแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับโมซาร่า
Goal for Liverpool, number 11, Mohamed Salah.
3-0แล้วครับ แจ็คสันวางยาวออกขวามา บาดูเย่ แล้วไม่ผ่านเกิร์ติโจนดาวินให้มา และก็ฟิตแบ็ก ยกออกขวามาครับ เทนนาโน โซวาราย ดาวินพาไปเองครับดาวินนูเยสดาวินโยกเข้าในแล้วหักขับเข้ามาแล้วดาวินนูเยสซัดตรงนี้ไม่ผ่านเซฟแล้วซ้ำอีกทีนึงก็ติดกูโกเรย่าครับ อุปันป่วนเลยทีเดียวครับทางด้านแนวรับเชลซีครับ โหแล้วไม่เบาเกมด้วยครับทางด้านลิเวอร์พูลครับถอด สวอตรายออกครับแล้วส่งทางด้านแมกกาลิสเตอร์ลงมาเล่นบ้างครับคุมจังหวะในแดนกลาง โมซาร่า โยกเข้าไหนมาตรงนี้ เอาแล้วหนีมาได้แล้วปั่นโค้งๆตรงนี้โอ้โห4-0ครับแล้วได้รุ้นแฮตทริกแล้วครับทางด้านโมเมดซาร่าครับ โอ้โหนี่ครับวิ่งมา ดีใจกับกล้องเลยครับ โอ้โห พากระชากแหวกมาเอาไม่อยู่ครับแล้วกดด้วยซ้ายตรงนี้บอลโค้งๆหนีผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ แล้วโอ้โหใจคอครับถอดโมซาร่าออกเลยครับไม่ได้ให้ลุ้นแฮตทริกแล้วส่งเคลียซ่าครับ ลงมาสัมผัสเกมนี้บ้างครับแล้วจะเป็นเกมที่ 5ของเจ้าตัวครับ
Liverpool goal, number 11, Mohamed Salah.
โอ้อาร์เนอร์ชล็อตครับให้โอกาสครับจะได้รับเหรียญรางวัลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ ครับ
Substitution for Liverpool, coming off the pitch, number 11, Mohamed Salah.
คูคูเร ยา
Coming onto the pitch,
จะให้เทนาโน
number 14, Federico Chiesa.
ยังได้ที่โวจิฟานได โกนาเต้แทงออกซ้ายมา แอนดูโรซันฝากมาที่รุยดิอาร์ เกอร์ติโจนเล่นมาตรงนี้ครับแม็กลิสเตอร์ ฝากออกขวามาเทนาโน <laughs> ไม่ผ่านคูคูเรยา แล้วเชลซีจะสวนแล้วครับจอร์แดนซานโช ยกมาตรงนี้ติดเวอร์จิลฟานได กาเฟนแบก ให้มาเกอร์ติโจน ดาวินแทงมาเคลียร์ซ่าแล้วกดตรงนี้โอ้โหเป็น super save เลยครับ ของโรเบิร์ตซันเชสครับ ผู้ประตูที่5เหยียบมาครับทางด้านลิเวอร์พูลครับ เดี๋ยวรู้จะกุ๊กเตะมุมครับเล่นสั้นมาแล้วแม็กลิสเตอร์ โยกเข้าในมา แม็กลิสเตอร์ย้อนคืนกลับมาที่กาเฟนแบกกดตรงนี้ก็ติดบล็อก บอลของวิจิวฟันได หักเข้าได้มาลุยดิอาร์ตอกส้นมาเวอร์จิวฟันไดดาวิน <laughs> ไปไม่ได้ แล้วยังได้ต่อที่กาเฟนแบกตรงนี้ติดไกเซโด หมดเวลาการบาดเจ็บ5นาทีครับ ประตูเรนโด โอ้โหแล้วฝากตรงนี้คนละช่องกับแม็กลิสเตอร์ แล้วเชลซีจะสวนแล้วครับ ไกเซโดให้มา เอ็นคุนคู สายมีซานโชเติมสวนครับ ไหลออกซ้ายมาคูคูเรยา จอร์แดนซันโชดึงจังหวะแล้วให้มาที่ไกเซโด เล่นชิง 1-2 กันสวยครับเปโดเนโต <laughs> แล้วสุดท้ายติดโกนาเต้แต่ยังได้อยู่ แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับเป็นลิเวอร์พูลทำได้ครับ บุกมาถล่มเอาชนะเชลซีไปได้ถึงถิ่นครับโอ้โห4-0ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูก ผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับ จอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับ มีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ